การแก้ปัญหาแบบฉับเดียวจบ สามารถใช้ได้ในโลกของชีวิตจริง นี่ก็คือการรีเซ็ต ไม่มีชีวิตของใครที่ราบรื่นไร้อุปสรรค สิ่งสำคัญที่สุดก็คือ การวิเคราะห์ให้ออกว่า เรื่องนั้นๆเป็นปัญหาจริงหรือปัญหาหลอก ใหญ่หรือรู้สึกไปเองว่าใหญ่ แก้มันด้วยวิธีการซับซ้อน หรือด้วยการกดปุ่มรีเซ็ต เมื่อเลือกโหมดรีเซ็ตแล้ว ก็ไม่ต้องคิดมาก ไม่ต้องโทษใคร ไม่ว่าจะเป็นคนอื่น หรือตนเอง ไม่ต้องโกรธ เกลียด กลัว เศร้า กดปุ่มแล้วเดินหน้าต่อไป